รู้ไหมคะ อาการปวดหลังกับคนท้องเป็นของคู่กันเลยค่ะ เราสามารถใช้ไฟฟ้าในการลดปวดได้นะคะ เราจะใช้แผ่นแปะกระตุ้นนะคะแปะบริเวณหลังค่ะ เพื่อลดปวดในคนท้องได้ค่ะ ค่ะสำหรับการจัดท่าในสตรีตั้งครรภ์นะคะ เราจะจัดท่าคนไข้ในท่านอนตะแคงค่ะ ในที่นี้นะคะจะตะแคงทับข้างขวาค่ะ จะมีหมอนรองบริเวณศีรษะ บริเวณต้นขาแล้วก็บริเวณหน้าท้องนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าท้องหย่อนมากเกินไปค่ะ แล้วก็เราจะทำการติดขั้วกระตุ้นนะคะ บริเวณหลังที่ปวดค่ะ ในลักษณะนี้ค่ะ แต่รู้ไหมว่าใครห้ามใช้ 1. คนท้องบริเวณสะโพก หน้าท้องหรือว่าลำตัว 2. ภาวะติดเชื้อ 3. แผลเปิด 4. ลมชัก 5. คนที่มีบกพร่องทางการรับรู้ความรู้สึก 6. มะเร็ง 7. บริเวณตาหรือว่าอวัยวะเพศค่ะ